วิกฤต ข้าวแพง สมัยรัชกาลที่ หก รัฐบาลแก้ปัญหาข้าราชการฝรั่งขอขึ้นเงินเดือนอย่างไร วิกฤตข้าวแพงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นผลสืบเนื่องมาจากทุพภิกขภัยครั้งใหญ่ในประเทศติดต่อกัน เริ่มจากเกิดน้ำท่วมจังหวัดภาคกลางทั้งหมดในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ที่เรียกกันว่า น้ำท่วมปีมะเส็ง ต่อด้วยฝนแล้งในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ทำให้ผลผลิตข้าวในประเทศตกต่ำเป็นประวัติการณ์ ขณะเดียวกัน ประเทศใกล้เคียงไม่มีข้าวขายแต่ประเทศสยามมีขายและขายได้เป็นราคาถึง ห้าสิบหกจุดเก้า ล้านบาทเศษภายในสี่เดือนข้าวภายในเมืองจึงแพงขึ้น เรื่องวิกฤตข้าวแพงนี้พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลภฤทธิยากรผู้ช่วยราชเลขานุการในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเล่าไว้ใน อัตตชีวประวัติพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยลาภฤทธิยากร ว่า ครั้งหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปซ้อมรบเสือป่า ระหว่างบ้านโป่งกับโพธารามได้ทรงรับลายพระหัตถ์กรมหลวงราชบุรีอีกแหละว่าในปีนั้นฝนแล้งมาก การทำนาไม่ได้ผลพอเพียงสมควรจะออกกฎหมายกักกันข้าวที่เคยส่งออกไว้ให้ราษฎรบริโภคในบ้านเมือง รับสั่งให้พ่อรีบนำลายพระหัตถ์นี้ไปกรุงเทพมหานครถวายทูลกระหม่อมเล็กให้ทรงเรียกประชุมเสนาบดีและประทับเป็นประธานแทนพระองค์ ตกลงอย่างไรให้นำมากราบบังคมทูลโดยเร็ว เวลานั้นไม่มีถนนรถยนต์ได้รีบเดินทางรถไฟจากสถานีคลองตาคตจังหวัดราชบุรีมากรุงเทพมหานคร ไปเฝ้าทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมทรงพระสรวลปราศัยว่า แหมแต่งตัวสวยจริงนะ มาเฝ้าในเครื่องสนามเสือป่าที่แต่งอยู่ แล้วทรงสั่งให้รีบนัดประชุมในวันรุ่งขึ้น ท่านเสนาบดีเข้ามาประชุมพร้อมเพรียง แต่เสนาบดีเกษตรศาสตร์ทูลขอให้เลื่อนประชุมออกไปอีกวันหนึ่งเพื่อให้เวลาให้เสนาบดีที่ไม่รู้ภาษาได้หาหมอความมาพูดแทนตัวผู้เป็นประธานตรัสไม่ยอมให้ทำดังนั้น ว่าที่นี่เป็นที่ประชุมเสนาบดีจะให้คนอื่นเข้ามายุ่งนั้นยอมไม่ได้ ถ้าปรากฏว่าเสนาบดีผู้ใดไม่รู้เรื่องพอจะปรึกษาหารือกันได้ขอให้ชี้ให้ทราบ ถ้าทรงเห็นด้วยจะทรงกราบบังคมทูลขอให้ถอดได้ ความก็สงบไปได้ทราบว่าวาระถัดไปท่านเสนาบดีสองคนพกหนังสือกราบถวายบังคมลาออกจากราชการเข้ามาด้วย แต่ก็มิได้มีเหตุที่จะต้องยื่น พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยลาภฤทธิยากร ครั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัตพระนครแล้ว ทรงนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุมเสนาบดีสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ที่ประชุมเสนาบดีตกลงให้ยกเลิกภาษีอากรบางอย่าง ให้รัฐบาลซื้อข้าวมาขายในราคาถูก และจ่ายเงินแถมพกผู้มีรายได้น้อย และต่อมาวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เสด็จออกขุนนางและประชุมเสนาบดีเรื่อง ข้าวแพง ต่อจากสัปดาห์ก่อน มีพระราชดำรัสว่าการแก้โดยวิธีต่างๆนั้นอาจไม่ได้ผลน่าจะลองแก้โดยวิธีเก็บภาษีเงินได้จากบุคคลที่ร่ำรวย ให้กระทรวงพระคลังมหาสมบัติลองร่างพระราชบัญญัติมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและให้ขอยืมผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายจากกระทรวงยุติธรรมไปช่วย ให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงนครบาลสืบดูว่าบุคคลชนิดใดร่ำรวยมากที่สุดเช่นได้กำไรจากการค้าขายนอกจากนั้นที่ประชุมตกลงให้เพิ่มเงินเดือนเสมียนพนักงานจาก ห้าสิบ บาทเป็น หกสิบ บาท ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ยังคงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสนาบดีสภาที่มีการประชุมทุกวันจันทร์คงพิจารณาแก้ปัญหาเรื่องข้าวแพงและค่าครองชีพต่อเนื่องกันมาทุกสัปดาห์ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดดังนี้ หนึ่ง ปิดอ่าวออกกฎหมายห้ามส่งข้าวออกนอกพระราชอาณาเขต สอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งเจ้าพนักงานกำกับตรวจตราหกท่านคือพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เจ้าพระยายมราชเจ้าพระยาสุรศรีวิสิตสถศักดิ์นายวิลเลียมสันพระยาอินทรมนตรีและพระยามโนปกรณ์นิติธาดา สาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเงินอากรค่านาสำหรับตำบลต่างๆในจังหวัดนนทบุรี สี่สิบห้า ตำบลตำบลต่างๆในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จ่ายเงินเพิ่มพิเศษให้ข้าราชการสถานกงสุลที่ปีนัง กลากตาสิงคโปร์และข้าราชการสถานทูตที่โตเกียว ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเลิกค่าธรรมเนียมจดทะเบียนล้อเลื่อนบางชนิด ต่อจากนั้นในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ยังได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตรา พระราชบัญญัติกำกับตรวจตราข้าว พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง โดยทรงพระราชปรารภถึงการทำนาปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ว่าฝนฟ้าอากาศไม่ปกติเป็นเหตุให้ได้ผลน้อยน่าวิตกจึงได้มีพระราชดำรัสสั่งกรรมการกำกับตรวจตราข้าวให้ใส่ใจระมัดระวังดูความยากแค้นของราษฎรอันจะมีมาก่อนฤดูเก็บเกี่ยวในปีหน้า ถ้าเห็นจำเป็นจะต้องจัดระเบียบราคาข้าว ก็ให้เตรียมการจัดการให้ทันท่วงทีบัดนี้กรรมการกราบบังคมทูลว่าเมื่อได้ห้ามมิให้ข้าวออกไปนอกพระราชอาณาเขตรอแล้ว ปริมาณแห่งข้าวคาดคะเนว่าจะเก็บเกี่ยวได้ในปีนี้นั้นจักมีพอใช้ตลอดถึงฤดูทำนาปีหน้า แต่ว่าผลเมล็ดข้าวที่มีอยู่ตามท้องที่นั้นมิได้สม่ำเสมอกัน บางท้องที่ก็มีมากบางท้องที่ก็มีแต่พอเลี้ยงตัวบางท้องที่ก็ขาดแคลนทีเดียวเมื่อเป็นเช่นนี้การจำหน่ายธัญญาหารแก่ประชาชนให้ได้มีข้าวทั่วถึงกันจึงเกิดเป็นการสำคัญเพราะในสมัยที่มีเหตุดังนี้ย่อมเป็นธรรมดาที่บุคคลบางจำพวกจะฉวยโอกาสซื้อข้าวกักไว้ขายให้ได้กำไรเกินประมาณจึงเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดระเบียบราคาข้าวเพื่อได้ทำการช่วยเหลือราษฎรดังได้มีพระบรมราชโองการสั่งไว้ ทรงพระราชดำริเห็นชอบด้วยความคิดที่กราบบังคมทูลพระกรุณา และระเบียบราคาข้าวที่จะจัดนั้นจักให้เป็นประโยชน์ทั้งในทางที่จะช่วยราษฎรที่ขาดแคลนให้ได้ซื้อข้าวสำหรับบริโภคและทำพันธุ์ได้โดยราคาพอสมควร และในทางที่จะรักษาผลประโยชน์ของชาวนาที่ทำนาได้ผลให้ขายข้าวได้ราคาเป็นกำไรพอคุ้มกับความเหนอจอเหนื่อย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติกำกับการตรวจตราข้าวขึ้นไว้ใช้ชั่วคราว พระราชบัญญัติกำกับตรวจตราข้าวนี้ได้ใช้บังคับมาจนสิ้นสุดฤดูทำนา ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ซึ่งปัญหาขาดแคลนได้สิ้นสุดลงพระราชบัญญัติฉบับนี้จึงเป็นอันพ้นสมัยบังคับใช้ไปพร้อมกับมาตรการเพิ่มเงินเดือนเสมียนพนักงาน จาก ห้าสิบ บาทเป็น หกสิบ บาทดังมีความปรากฏใน พระราชบัญญัติงบประมาณเพิ่มเติม พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ความว่า ด้วยเหตุว่าในตอนต้นปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ข้าวมีราคาแพงขึ้นกว่าปกติเป็นอันมาก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จ่ายเงินเพิ่มพิเศษให้แก่เสมียนพนักงานซึ่งได้รับพระราชทานเงินเดือน ตั้งแต่เดือนหนึ่งต่ำกว่า หกสิบ บาทลงมาตลอดจนสิ้นยุคข้าวแพงประการหนึ่ง และกระทรวงพระคลังได้ผ่อนผันจ่ายเงินเบี้ยเลี้ยงเพิ่มขึ้นจากอัตราเดิมเนื่องจากข้าวแพง เช่นทหารตำรวจและนักโทษเป็นต้นกับทั้งได้จ่ายเงินเพิ่มให้กระทรวงทบวงการต่างๆเป็นค่าสิ่งของเครื่องใช้แพงผิดจากธรรมดาอีกเป็นจำนวนมากอีกประการหนึ่ง งบบายอทีเงินรายจ่ายจริงของแผ่นดินประจำปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง คงปรากฏว่าเงินที่ได้จ่ายไปทั้งสิ้น สิบสอง ห้าแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาท เก้าสิบห้า สตางค์สูงกว่างบประมาณเป็นเงิน หกล้านห้าแสนสี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท เก้าสิบห้าสตางค์ส่วนเงินจ่าย
อันนี้มันออกไปเรื่อยๆครับหมาก
โอ้อัน อันนี้คือดอก
พิเศษจากเงินคงพระคลังได้จ่าย
คือดอกครับ
แม่นบ่
ไปจริงเพียงเก้าล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสาม
เขาพร้อมจะเป็นตัวรุ่นใหม่อีกแล้ว รุ่นนี้นี่
อ๋อ
ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบสี่สตางค์ต่ำกว่างบประมาณ
จะได้เก็บจะได้ตัดประมาณสงกรานต์พอดี
สงกรานต์พอดี
เป็นเงิน เก้าแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกบาท
สามสามเดือนนี่ครับตัวนี้จะได้ตัด
โอ
สิบหกสตา
ถ้าสงกรานต์
้
งค์เงินจ่ายพิเศษที่จ่ายต่ำกว่าเก้าแสนแปดหมื่นสองพันสี่
หมากกิโลละสองร้อยลงก็จะได้ประมาณที่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยเจ็ดสิบหกบาท
ครับ
สิบหก
อา
สตางค์นี้เมื่อคิดหักกับเงิน
เอาออกจากสวน
ออกจาก
ร้อยห้าสิบตกไปเจ็ดกิโลก็เป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ
รายจ่ายธรรมดาที่จ่ายสูงกว่างบประมาณเป็นเงินหกล้าน
ว้าวบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
เออ
ห้าแสนสามพันหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเก้าสิบห้า
เนี่ยเห็นบอผมมาเปรียบ
สตางค์แล้วคงเป็นเงินที่จ่ายเกิน
เปรียบเทียบกับการทำนาเนี่ย
ค่ะ
งบประมาณประจำปีสองพันสี่
หมากหนึ่งต้นหนึ่งตารางเมตรเนี่ย
อา
ร้อยหกสิบสองเงินห้าล้านห้าแสนสองหมื่นหกร้อยสามสิบเก้าบาท
สามารถทำรายได้ ยังไม่ได้เลยสามร้อยบาทต่อต้นต่อปี
เจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
แต่ถ้าเฮ็ดหน้าหนึ่งตารางเมตรได้บ่เข้ากิโลหนึ่ง
สตางค์ ส่วนการที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
ได้บ่ล่ะพ่อคิด
บ่ได้
โปรดกระหม่อมให้กระทรวงพระคลังมหา
<laughs> ราคาก็บ่ค่อยดีเนาะพ่อเนาะ
ราคาก็บ่ค่อยดีสู่เฮ็ดมื้อนี้ดีกว่าครับลงทุนทีเดียวจบ
สมบัติไปศึกษาและยอกร่างกฎหมายเก็บภาษีเงินได้จากบุคคลที่ร่ำรวย
อา
ไม่ต้องไปลงทุนบ่อย
นั้น กระทรวงพระคลังมหาสมบัติได้ใช้
อันนี้อยู่ได้จักปีพ่อหมาก
อันนี้สามสิบปีครับ
เวลากว่าสิบปีจนล่วงเข้าสู่รัชกาลพระบาท
อุ๊ยสามสิบปี
สามสิบถึงห้าสิบปี
สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว
ป๊าด
จึงได้มีการตราพระราชบัญญัติภาษีเงิน
คิดเบิ่งที่ราคาตอบแทนเฮาจักปี
ค่ะ
เดือน
มันเป็นบำเหน็จให้เราให้เฮาได้เลยเด้
พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
ขึ้นและเริ่มมีผลบังคับใช้เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่ง
โอ้เป็นบำเหน็จ โดยที่เราบ่ต้องเฮ็ดง
เฮาบ่ต้องไปเรียนรู้อีหยังหลายเฮ็ดอยู่ในนี่ล่ะเรียนรู้อยู่ในนี่ล่ะ
เมษายนปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าต่อมาภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ค่ะ มันมันมีโรคมีหยังอยู่บ่พ่อ
สภาผู้แทนราษฎรได้ให้ความ
หมากบ่มีโรคอีหยังครับ
ค่ะ
เห็นชอบให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติภาษี
หมากจะไม่มีโรคอะไรเลย
ค่ะ
เงินได้ และพระราชบัญญัติภาษีการค้าแทนการบังคับใช้พระราชบัญญัติภาษีเงินเดือนที่ได้บังคับ
มันเป็นพืชที่ปลูก ไม่ต้องไปใช้สารเคมีใช้อะไรมันปลอดภัยกับคนปลูกที่สุด
ค่ะ
ใช้มาก่อนหน้า
โอ้โฮ
อันหนึ่งเมื่อกระทรวงพระคลังมหาสมบัติจัดทำงบบัญชีในส่วนที่ทรงพระ
ถ้าว่ามันถ้าว่ามันเจเฮาตัดลูกอ่อนบ่ได้เฮาก็ปล่อยมันร่วงมาเพื่อถ่าเก็บเอาอยู่ดินเอา
อ้าวแบบนั้นก็ได้เนาะ
กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ง่าย
ให้เบิกจ่ายเพิ่มพิเศษแก่เสมียน
บ่ต้องไปเอียงมันหลาย
ค่ะ
พนักงาน
ครับ
รวมทั้งจ่ายเบี้ย
โอ้โฮ
นี่
เลี้ยงเพิ่มให้แก่ทหาร
ไทย หมากเต็มเลย
โอ้สวยแรง
ตำรวจและ
ครับทางนี้ครับ
พี่น้อง
นักโทษกับจ่ายเงินเพิ่มให้กระทรวงทบ
อืม เป็นร่อง ๆไปเลย
เออ
วงการต่างๆเป็นค่าสิ่งของเครื่องใช้ที่ราคา
โอ้รถซาเล้งเข้าได้
รถซาเล้งเขาได้ครับ
สูงขึ้นผิดธรรมดาแล้ว
ค่ะบักม่วง
อันนี้ต้นใดต่ำลงก็ขึ้นบันไดตัดเอา
ชาวต่างประเทศซึ่งเข้ามารับราชการเป็นที่ปรึกษาการคลังอยู่ในกระทรวงพระ
เอาบันไดมาบอก
บ่ต้องปีน
คลังมหาสมบัติ
<chuckles>
ซึ่งได้รู้ได้เห็นการจัดทำงบ้บัญชีดังกล่าว
โอ
<laughs>
คงจะเห็นเป็นช่องทางที่จะเรียก
โอ๊ย
ลงทุนครั้งเดียวมันเลี้ยงเรานาน
ร้องค่าตอบแทนให้แก่ตนเองและพวกพ้อง
ค่ะ
ระดับคนรวยเขาคิดเนาะ
จึงได้อาศัยเหตุ
แม่น
เขาก็คิดแบบนี้
ที่ทรงพระมหากรุณาเพิ่มเงินเดือนเป็นพิเศษ
ค่ะ
ปลูกอะไรที่มันง่ายแต่มันเลี้ยงเรานานให้ผลกำไรตอบแทนเราเยอะ
แก่ข้าราชการชั้นผู้น้อยนี้ ยื่นฎีกาขอพระราชทานเงินค่า
ค่ะ
ๆผมก็ว่าหมากนี่มันเป็นอีหยังที่บ่
ตอบแทนเพิ่ม ขึ้นดังมีความตอนหนึ่งในจดหมายเหตุพระราช
ผมว่าลงว่าบ่ตัน
บ่ตันเนาะ
กิจรายวันประจำวัน
บ่ตัน
ค่ะ
ที่ยี่สิบหกมกราคม
ถ้าคนมีหมากแข้งนี่เป็นร้อยตันคุณก็ขายได้
ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสามว่า
เหรอ
ด้วยเมื่อวันที่ยี่สิบ
ไม่พอขายด้วยซ้ำ
โอ
กันยายนศกนี้มีข้าราชการชาวต่างประเทศที่ได้รับราชการ
้ โอ้โฮ
เพราะว่า
อยู่ในกรุงสยามช้านานรวมยี่สิบห้านาย
เพราะว่าพ่อค้าอินเดียเขามาเอาโดยตรงเลย
อ๋อ บ่
ครับ
พร้อมใจกันทำ
ค่ะ
พ่อค้าอินเดียเนี่ยเขามาเอาโดยตรงเลยหมาก
ฎีกาขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม
อ๋อ
หมากแข้ง
ถวายทางราช
อ้อ ๆ ๆ
ลุงถึงบริยานว่าปลูกแล้วกลัวไม่มีที่ขาย
เลขาธิการเป็นภาษาอังกฤษ ลงวันที่ สิบกันยายนปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบใจความ
กลัวแต่ไม่มีไม่มีสวน
กลัวแต่ไม่มีของให้เขา
ว่า วันนี้การอยู่กินแพงขึ้นกว่าเก่าเท่าตัวและราคา
<laughs> อุ๊ยพี่น้องเบิ่ง
เออ
ตกต่ำขอเพิ่มอัตรา
สะออนเดะ
บ่ต้องไปจัด
เงินเดือนเบี้ยบำนาญและเงินพิเศษ
โซนให้มันว่ามันจะต้องเป็นระเบียบดอกสวน
allowance และยกตัวอย่างว่ารัฐบาลอังกฤษ
ค่ะ เอาแบบใด
ม
ได้เพิ่มเงิน
เอาเลย
เออมองได้ว่างเขาเอาเลย
อุดหนุนข้าราชการของเขามาแล้ว
ครับ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชเลขาธิการส่งฎีกาไปถวายกรมพระจันทร์
เพราะว่าเอาแบบป่านะเวลาป่าทำไมต้นไม้มันอยู่ด้วยกันได้เนาะ
ค่ะ
เสนาบดีกระทรวงพระคลังทรงพิจารณาและนำความเห็นมาทูลเกล้า
ต้นเล็กต้นใหญ่มันก็อยู่ด้วยกันได้หมดมันก็โตไปกันได้หมด
อา
ทูลกระหม่อม
ลุงเอาระบบนั้นเลย
ถวายและต่อมานายเก้รแฮมรับฉันทอมี
โอ เอาอันนั้นมาใช้
ครับ
หนังสือลงวันที่
ซึ่งมันก็ได้
ยี่สิบธันวาคม
มัน
ผลดี
เตือนฎีกาฉบับก่อนมา
ก็เอี้ยกันคุอย่างครับ
ค่ะ
อีกได้ส่งไปสอบกระทรวงคลังต่อมาหม่อมเจ้าเนนรอง
เขาก็ต้องเบิ่งว่า ระบบหมากนี่
อา
เสนาบดีคลังชี้แจงตอบมาเป็นใจความ
มันเป็นพืชที่ชั้นชั้นแรกอยู่แล้ว
ค่ะ
ว่า
หมู่นี้มันก็เป็นพืชชั้นสอง
การกินที่แพงขึ้น
ค่ะโกโก้
การเจริญเติบโตมันก็ไม่สูงนะ
ก็เนื่องด้วยการทำนาไม่ได้ผลเมื่อปีกลาย
ค่ะ
เขาก็ได้ตัวนี้มาเป็นพืชชั้นสอง
นี้ แต่เห็นว่าเมื่อการทำนาดีก็
จังไดเขาก็ได้
อ๋อ
ลดลงได้บ้าง
รับแสงอยู่แล้วครับเพราะว่าหมากอีกประมาณสักสิบปีเขาก็อยู่สูงขึ้นไปพุ่นแล้ว
แต่การที่พร้อมใจกันถวายฎีกานี้ก็โดยเหตุที่ใน
สูงไปเรื่อย
ตัวนี้ก็จะได้รับแสงเต็มที่
เมืองต่างประเทศรัฐบาลเหล่านั้นอนุญาต
ค่ะ
มันก็สิออกหน่วย
ให้เพิ่มเงินเดือนพิเศษชั่วคราวทั้งชั้นสูงและชั้น
อืม
ลุงคิดของลุงจังซี่
ต่ำ แต่ในเมืองของเขานั้นไม่ได้เพิ่ม
ค่ะ โอ้โฮ
หมากลุงสิคัก
เฉพาะเหตุที่อาหารการกินอยู่และ
รุ่นมื้อนี้แหละครับเพาะ
ค่ะ
สิ่งของอื่นๆแพงอย่างเดียวแต่
รุ่นนี้ แบบ
ใส่จัมโบ้เลย
income tax ก็ได้ขึ้นไปมากหลาย
ค่ะโอ้ไซซ์นี้
ครับ
เท่าอย่างประเทศอังกฤษขึ้นถึงหกเท่าและสเตรส
ใส่ใหญ่ๆเลย
ค่ะ
แต่ก่อนไม่ได้เก็บภาษีนี้เลยเดี๋ยวนี้เก็บร้อยละหกส่วนเมืองเราไม่ได้เก็บภาษีเช่นนี้
แต่ว่าลุงเฮ็ดเฮ็ดอย่างแต่ละอย่างเนี่ย
คือมี
มีรายได้รายมือรายเดือนรายมือก็คือผู้
เลย ที่รับความลำบากเนื่องจากของแพงนั้นใช่ว่า
ค่ะ
รายเดือนก็มาพวกนี้รายปีก็คือหมาก
ข้าราชการชาวต่างประเทศพวกเดียวหาไม่ได้ถึง
โกโก้ แล้วก็ใบหมาก
ครับ
ข้าราชการไทยและราษฎ
โอ้โฮ
หมุนกันอยู่นี่แหละ
รก็เหมือนกันถ้าจะให้ข้าราชการชาวต่างประเทศก็ต้องให้ข้าราชการไทยด้วย
ตื่นเช้ามาสองสามร้อยแล้ว
ซึ่งถ้าจะลองคิดดูเพิ่ม
เออ
โอ
ข้าราชการชั้นต่ำตามอัตราที่ให้อยู่แล้วประมาณ
้
สิไปเฮ็ดอีหยังอยู่บ้านเฮาว่าติ
ร้อยละยี่สิบลดอัตราเพิ่มตามขั้นที่
เออ
สองตายาย
สูงขึ้นไปตามลำดับจนถึงชั้นสูงสุดได้เพียงร้อย
อืม
บ่จำเป็นจะต้องไปเฮ็ดงานในเมืองเลยเนาะ
ละสองคงเป็นเงินเดือนที่จะต้องเพิ่มจ่ายอีกปีหนึ่งสองล้าน
บ่
โอ้โฮ
สามแสนเศษ
มีแต่โลกที่สิกลับมาอยู่
เวลานี้ถ้าจะเพิ่มก็ชักเงินคงพระคลัง
สุด
ซึ่งเหลืออยู่น้อยเต็มทีแล้วมิ
ค่ะ
เออ
ฉะนั้นก็ขึ้นภาษีอากรรายใดรายหนึ่งซึ่งเห็นว่าไม่เป็นทางที่ควร
อ๋อ
เพราะในเวลาคับขันเช่นนี้ราษฎรก็ลำบากเหมือนกับ
อืม
ค่ะ
ข้าราชการและยังซ้ำร้ายที่ขาดประโยชน์ในการเพาะปลูกไม่ได้ผลอีก
ค่ะ
ถ้าแม้นว่าจะให้เพิ่มเงินเดือนข้าราชการส่วนประชาราษฎรจะต้อง
เออ
อ๋อ
เสียผลเพิ่มขึ้นอีก
หมากบ้านกับต้นสองต้น
ดังนั้นจะทำให้เกิดความโทมนัสขึ้นได้ก็จะมีเสียงติเตียนรัฐบาลด้วยประการต่างๆจึงเห็นว่าตามคำร้องขอของพวกข้าราชการชาวต่างประเทศนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นการเหลือความสามารถของรัฐบาลที่จะช่วยเหลือได้
ค่ะ
มันแค่สองสามกระถางใช่ไหม
โปรดให้ราชเลขาธิการส่ง
<chuckles>
ป้าตั้งสองสามร้อย
เรื่องนี้ทั้งเรื่องไปถวายสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์
ช่อเดี๋ยว
ค่ะ
เสนาบดีกระทรวงต่างประเทศเพื่อทรงพระดำริทางที่จะได้โต้ตอบผู้ถวายฎีกาไป
อา
ธุรกิจ
สมเด็จกรมพระยาเทว
ค่ะ
ก็มาเป็น
วงศ์
ค่ะ
ธุรกิจเฮ็ดไปเพื่อเลี้ยงเจ้าของ
ทรงร่างตอบเป็นภาษาอังกฤษถวายทรงแก้ไข
อา
มันก็กลายเป็น
เล็กน้อยแล้วโปรดให้ราช
ธุรกิจ
พ่อค้าเขาอยากมีเอี่ยวด้วยเขาว่าเขามาทีหนึ่งเขาก็ได้ไปพอคุ้มค่ารถเนาะ
เลขาธิการมีตอบไปในวันนี้มีใจความว่า สมเด็จ
แม่นอยู่
เขาก็มาเอา
พระเจ้าอยู่หัวทรงรู้สึกในพระราช
ค่ะมันหลายเนาะ
อืมเขาปลูกหลาย
หฤทัยดียิ่งถึงความทุกข์ยากต่างๆ
ขายอาหาร
แต่เขาจะปลูกแค่สี่ห้าต้นมันก็เขาสิมาเอาเห็นอย่างนั้นบ่
พันอันหนักแห่งความทุกข์ยากนี้ได้แผ่กระทบกระเทือนตลอดไป
แม่นอยู่
อืม
ทั่วโลกตั้งแต่เกิดมหาสงคราม
ฉะนั้นคันปลูกอือเออ
อืมถ้าปลูกเยอะก็คือได้ส่งตลาด
เป็นต้นมา อย่างไรก็ดีนับว่า
สุดยอดเลย
ก็มีตลาด
เป็นลาภแห่งกรุงสยาม
ค่ะ
ปลูกน้อยปลูก
อยู่ที่ความทุกข์ยากเช่นนี้กระทบกรุงสยามเบาบางกอว่าที่เป็
อืม
<chuckles>
พื้นที่สองไร่
นมาแล้วแก่ชาติอื่น
ค่ะ
ดังจะเห็นได้จากประการเช่นนี้ว่าตั้งแต่มหาสงครามสิ้น
เขาลงเฮ็ดแค่พื้นที่สองไร่ปลูกมาก็พอแล้วสี่ห้าร้อยต้น
แม่นบ่
ลงแล้วมีชาวยุโรปพากันยื่นใบสมัครขอเข้ารับราชการเป็นจำนวนมากมาย
แต่เฮ็ดหน้ายี่สิบสามสิบไร่บ่ได้ใส่บ่ได้บ่ได้สมัครลงสามสี่ห้าร้อยต้นเนี่ย
ทั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเป็นการยากเข็ญปานใดที่จะหางานทำในประเทศเหล่านั้น
โอ้เอา ค่ะ
และการอยู่กินลำบากปานใดในที่นั้น
อืม
ค่ะ
แน่อยู่แล้วว่าข้าราชการมีอาวุโสอย่างท่านซึ่งได้รับราชการมาช้านานและได้
<chuckles>
อืม
สำแดงให้เห็นปรากฏใน
เออ
อ๋อ
ความสามารถและความจงรักภักดีมานั้น
ค่ะ
ไปเนี่ยบำเหน็จบำนาญของเองเนี่ย
รัฐบาลย่อมเห็นนอกเห็นใจมากขึ้น
ค่ะ
ขนาดพวกครูพวกนายพวกตำรวจยังปลูกเลย
แท้จริงในสมัยการอันเป็นที่เดือดร้อนเช่นนี้
ระดับอะไร
ทรงสงสารพวกท่านเป็นอย่างยิ่งและเข้าพระราชหฤทัยดีใน
ที่แม่จะมีหมื่นเป็นล้านล้านเป็นเป็นหมื่นล้านน่ะ
ค่ะ
ข้อความแห่งฎีกาของ
เออ
สองหมื่นกว่าต้นน่ะ
ท่าน หากทุกสิ่ง
เออ
เออ
ทุกอย่างเป็นที่ปลอดโปร่งแล้ว
ค่ะ
เขาระดับ
ก็ทรงยินดีที่
เขา
ใช่
จะให้ตามที่ท่านร้องขอมาแต่ความ
คนที่เขามีตังค์เขามองอนาคตไกลเนาะ
ค่ะ
ยุติธรรมมีอยู่ว่าถ้าให้พวกท่านได้เงินเพิ่มแล้วก็จะต้องให้พวกที่ได้
ไม่เหมือนบ้านเรา
อา
รับเงินเดือนต่ำกว่าท่านได้รับเงินเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่เมื่อได้ทำงบประมาณขึ้นแล้วปรากฏว่าการเพิ่มอัตรา
สีรถยนต์ทำเบียร์ ทำสีฟอกหนัง
ค่ะ
ยาฆ่าเชื้อโรค
เงินเดือนทั่วไปเช่นนี้ จะต้องบวกจำนวนเงิน
อ๋อ
ยาฆ่าเชื้อโรคที่อยู่กับโรงพยาบาลใหญ่ๆเอกชนที่แพงๆอ่ะ
ในงบประมาณประจำปีขึ้นอีกก้อนหนึ่งประมาณสามล้านบาท
ค่ะ
ก็ผลิตจากหมากนี่
ซึ่งท่านคงจะรับรองว่าไม่ใช่ของง่ายที่จะจัดหามาได้ในการที่เป็นไปอยู่ณบัดนี้
พวกแกะเนี่ยถ้าแกะเป็นเม็ดตากแห้งเนี่ยกิโลตั้งเจ็ดสิบแปดสิบบาทได้เนาะ
อืม
เนี่ยเนี่ยแพงมากเลย
อืม ค่ะ
หากว่ารัฐบาลบางรัฐบาลสามารถขึ้นเงินเดือนข้าราชการของตนได้ชั่วคราวแล้วนั้น
มา ค่ะเอาล่ะ
ก็
ลุยบัด
เออ
เป็นเพราะรัฐบาลนั้นมีเงินที่จะใช้จ่ายสะดวกกว่ารัฐบาลของพระบาท
ทีนี้ <laughs> มีแต่รวยว่าติ
มันเข้ายุคเข้ายากหมากแพง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาส
ค่ะ
เออมันเข้ายุค
เช่นนี้รัฐบาล
เออหมาก
ที่โบราณเขาว่า
นั้นๆก็ได้ตั้ง
แพง
ไว้แล้วอืม
ภาษีขึ้นใหม่
อีหลีแพง
เข้า
และ
อีหลี
ยากหมากแพงที่โบราณเขาเก่าไว้
ขึ้นจำนวนเงินค่าภาษีต่างๆสูงขึ้นอีก
ค่ะ
บ่ได้เห็นก็ได้เห็น
มากส่วนรัฐบาลสยามไซหาได้ขึ้นเงินเดือน
อา
เออ
เหมือนกับเช่นนั้นไม่หลายปีมา
ค่ะ
บ่ได้เห็นเขาก็ได้เห็นแหละ
แล้ว อันหนึ่งที่ประชุมนานาประเทศปรึกษาเรื่องการเงินคลังเมื่อ
ค่ะ
เออ
เร็วๆนี้ได้วางบทเป็นข้อแนะนำไว้ด้วยความมุ่งหมายที่จะ
เออ
ป๊าด
ล้างความยุ่งเหยิงแห่งการเงินคลังของโลกในปัจจุบันสมัยให้เป็นที่เรียบร้อยว่าประเทศทุกประเทศจะต้องพยายามเต็มความสามารถที่จะลดจำนวนเงินราย
ตีแค่ต้นละพัน อา
เนี่ยเนี่ยถ้าว่า
จ่ายประจำปีลงให้ถึงจำนวนใดจำนวนหนึ่ง
ถ้าว่าฤดูหมากแพงลงตัดลงมา
ค่ะ
ซึ่งไม่เกินรายได้ประ
เท่าไหร่หนึ่งลงก็ได้ห้าร้อยบาท
อ๋อ
จำปีอาศัยข้อความที่ได้กล่าวมาแล้วข้างบนนี้
ห้ากิโลเจ็ดกิโลสิบกิโลหมาก
ข้าพเจ้าจึงมีความเสียใจที่
ค่ะ
สูงสุดมันจะอยู่ที่แปดกิโลถึงสิบกิโล
จะแจ้งให้ท่านทราบว่าไม่ทรงเห็นลู่ทางปลอดโปร่งประการใด
อืม
ยังไม่ได้เลยก็ห้ากิโล
ในขณะนี้ที่จะพระราชทานพระบรมรา
ค่ะ
ต่อต้น
ชานุญาตให้เพมออัตราเงินเดือนของท่านตามที่ท่านได้กราบบังคมทูลร้องขอพระราชทาน
อืม เออ
อืม
มาในฎีกานั้น
ค่ะ <chuckles> เออ
<laughs>
มันสิบ่ได้จั่งใดเนาะ
ต่อจากนั้นก็ไม่พบว่าข้าราชการชาวต่างประเทศได้พร้อมกันทูลเกล้าทูล
ได้ครับได้
ค่ะ
กระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานเงินค่าตอบแทนอีกเลยจนสิ้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
โอ้โฮ ค่ะ สี่กิ
ตอนนี้มันออกไปเรื่อยๆครับหมาก
โอ้ อัน อันนี้คือดอก
คือดอกครับเขาพร้อมจะเป็นสุรุ่นใหม่อีกแล้ว
แม่นบ่ อ๋อ